สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ห้องครัวของ foodtravel.tv ค่ะ ในวันนี้นะคะ เมนูที่เราจะทำนั่นก็คือยำวุ้นเส้นนั่นเองค่ะ เป็นยำที่สามารถทำได้ง่ายๆเลยนะคะ และคุณผู้ชมหลายๆท่านก็คงคุ้นเคยดีกับเมนูนี้ค่ะ เหมือนเช่นเคยเราจะต้องไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ส่วนผสมในเมนูนี้นะคะ จะมีเนื้อกุ้งแกะเปลือกนะคะ ผ่าหลังให้เรียบร้อย ตามด้วยหมูสับค่ะพริกขี้หนูแดงสับ กระเทียมสับ มะเขือเทศนะคะ ครึ่งลูก อันนี้เราฝานเป็นชิ้นยาวแบบนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะ ฝานเป็นชิ้นยาวเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาจะเป็นถั่วลิสงทอดค่ะ กุ้งแห้ง หอมแดงซอย น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำมะนาว ขึ้นช่าย ต้นหอม ผักชี และวุ้นเส้นแช่น้ำค่ะ ในขั้นตอนของการทำนะคะ สำหรับวุ้นเส้นเนี่ยเราแช่น้ำไว้แล้ว แต่ทีนี้เราก็จะต้องมาหั่นครึ่งนะคะ เพราะว่าเส้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวนะคะ หั่นออกครึ่งแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยต้นหอมและขึ้นช่ายนะคะ อันนี้เราจะหั่นส่วนที่เป็นรากนะคะ ทิ้งไปค่ะ หั่นท่อนประมาณ2นิ้วนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ตามด้วยผักชีนะคะ หั่นท่อนเช่นเดียวกัน แต่อันนี้เราไม่ใช้รากนะคะสำหรับรากแบบนี้เก็บไว้ทำน้ำแกงจะอร่อยกว่านะคะ นี่ก็แยกไว้ก่อน หั่นท่อน2นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนของการเตรียมแล้วนะคะ จากนี้เราก็จะต้องต้มน้ำนะคะ เพื่อที่จะนำกุ้งและหมูสับกับวุ้นเส้นไปลวกค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะนำวุ้นเส้นนะคะ ลงมาลวก วุ้นเส้นนี่ค่อนข้างที่จะสุกได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็ช้อนวุ้นเส้นขึ้นมาค่ะ เตรียมชามผสมใบใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ เนื้อกุ้งนะคะ สำหรับกุ้งนะคะ เราก็จะปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังพร้อมกับดึงเส้นดำออกแล้วนะคะ เหลือไว้แค่เพียงหางกุ้งกับตัวเนื้อกุ้งเท่านั้นค่ะ เสร็จแล้วก็ช้อนขึ้นมานะคะ ใส่ลงไปในชามผสม ต่อมาจะเป็นหมูสับค่ะ หมูสับนี่พอลงไปในน้ำร้อนแล้วคุณผู้ชมจะต้องคนเลยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะจับตัวเป็นก้อนๆนะคะ พอสุกแล้วนะคะ เราก็จะช้อนขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของการลวกต่างๆนะคะ ทีนี้เราก็ไปปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะเริ่มปรุงน้ำยำนะคะ ใส่พริกลงในชามผสมค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ นี่ก็คลุกส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากับน้ำยำค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะเติมหอมแดงค่ะ ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ มะเขือเทศค่ะ กุ้งแห้ง ผักชีนะคะ และต้นหอม อย่างสุดท้ายก็คือขึ้นช่ายค่ะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สำหรับยำวุ้นเส้นค่ะ จากนี้ก็ไปตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักวุ้นเส้นนะคะ ที่เรายำเสร็จแล้วใส่จานเลยค่ะ สำหรับยำวุ้นเส้นนะคะ ก็เป็นเมนูที่สาวๆหลายๆท่านโปรดปรานเลยนะคะ เพราะว่าทานได้ไม่อ้วนเลยนะคะสำหรับเมนูนี้ เวลาเสิร์ฟนะคะ เราก็จะตกแต่งด้วยถั่วลิสงนะคะ โรยถั่วลิสงนะคะให้ทั่วจาน รวมถึงด้านบนแบบนี้ด้วยค่ะ สาเหตุที่เราไม่คลุกถั่วลิสงลงไปในโถยำของเรานะคะ ก็เพราะว่าจะทำให้ถั่วลิสงเนี่ยนิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นแยกมาโรยหน้าแบบนี้จะดีกว่าค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ยำวุ้นเส้นจานอร่อยจานนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วกับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ